안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของPHARITAจาก BABYMONSTER ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าแฟนคลับฝั่งอินเตอร์ของPHARITAนะครับนำโดย PHARITA Global ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับซีนของน้องแพรนะครับหรือว่าระยะเวลาการออกใน MV part ของน้องแพรที่เป็น part เดียวล่าสุดเลยกับ Love in My Heart ซึ่งแฟนคลับของน้องแพรนะครับบางส่วนโดยเฉพาะทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยเขาออกมาพูดถึงกันว่าน้องแพรPHARITAนั้นดูเหมือนจะได้ซีนน้อยไปใน MV นี้ทั้งที่ MV เนี่ยก็ค่อนข้างยาวและทุกอย่างมันสวยมันดีมากๆเลยแต่พอเป็นซีนเดี่ยวของน้องแพรนั้นเนี่ยกลับได้ระยะเวลารวมกันแค่ประมาณ 4.8 วินาทีเท่านั้นยังไม่ถึง 5 วิเลยถ้าเป็น part รวมที่มีน้องแพรแล้วก็ member คนอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่นับแต่ถ้าเป็นซีนเดี่ยวๆที่กล้องจะโฟกัสแค่PHARITAนั้นทำไมน้อยจังเลยในตอนนี้เนี่ยทางแฟนคลับ Global นะครับก็ออกมาเรียกร้องการบอกว่า drop the tags ให้แฟนๆเนี่ยเอาไปใช้กันได้เพื่อที่จะพูดหรือว่าส่งเสียงไปถึง YG Entertainment นะครับบอกว่าพวกเรานั้นอยากให้ทางค่ายปฏิบัติกับPHARITAดีกว่านี้ใน MV ล่าสุดเธอได้เวลาออกจอเดี่ยวหรือว่าได้เวลาทำซีนเดี่ยวของตัวเองที่เป็น solo scene นั้นเพียงแค่ 4.8 วินาทีเราหวังว่า YG Entertainment จะปฏิบัติกับเธออย่างยุติธรรมมากขึ้นในอนาคตพร้อมกับแท็กนะครับ We want PHARITA Don't miss PHARITA และก็ Respect PHARITA ใน MV Love in My Heart เนี่ยPHARITAสวยมากเลยนะครับยิ่งพอได้บอกว่าเป็นซีนเดี่ยวหรือว่าโฟกัสที่PHARITAเนี่ยความสวยความ visual ทำเอาช่อง Reaction ของฝั่งอินเตอร์เนี่ยอึ้งและก็ตะลึงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าPHARITAสวยมากPHARITAสวยสุดๆนี่คือ top visual เลยเมนน้องแพรก็เลยรู้สึกแบบโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางค่ายควรจะให้PHARITAได้ซีนมากกว่านี้ไหมอย่างน้อยเนี่ยเฉลี่ย airtime ทุกคนให้เท่ากันจะดีกว่าหรือเปล่าไม่จำเป็นว่าจะต้องดันPHARITAให้เหนือกว่า member คนไหนแต่แค่อยากให้ทางค่ายดูแลใส่ใจPHARITAให้อย่างที่ควรจะเป็นอย่างน้อยๆเนี่ยทุกคนควรได้ซีนหรือการเฉลี่ย airtime ที่พอดีกันถ้าจะมากหรือน้อยกว่ากันไปสักเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทั้งวงมี7คนแต่เฉลี่ยทุกคนเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ10วิขึ้นไปแต่PHARITAได้เพียงแค่4วิกว่าๆเนี่ยแบบนั้นมันไม่โอเคอยากให้เข้าใจทางแฟนคลับของน้องแพรกันด้วยทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของPHARITAและแฟนๆที่ออกมาเรียกร้องให้กับน้องกันมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยอันยอง